ปราง-กัญญ์ณรัณสวยไม่มีพักแจกยิ้มสดใสรับความโสดก็แอบเซ็กซี่มากเช่นกันถึงแม้จะยังอยู่ในระยะทำใจแต่นางเอกสาวกัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกลก็ขอมูฟออนต่อไปข้างหน้าด้วยความเข้มแข็งที่มีทั้งด้านหัวใจและร่างกายหลังจากได้ออกมายอมรับความยุติสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มแรปเปอร์โต้ง-พิทวัส พฤกษกิจหรือโต้ง ทูพีลงไปที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดกัญญ์ณรัณก็ได้โพสต์ภาพแจกรอยยิ้มอันสดใสรับกับความโสดหมาดๆซึ่งเจ้าตัวยังแอบเซ็กซี่การใส่เสื้อกล้ามตัวจิ๋วเผยให้เห็นหน้าท้องอันเรียบแบนและผิวเนียนผ่องงานนี้นอกจากยอดกระหน่ำไลค์จากแฟนๆที่จะมอบให้อย่างถาโถมหลายคนยังพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปราง กัญญ์ณรัณสวยไม่พักเลยแจงจากนั้นขอส่งกำลังใจให้เธอแบบรัวๆอีกด้วย